อืมวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าวะทำไมวันนี้เพชรซิมเขาอัปเดตตรงเวลาจังเลยแปลกเนาะอ่ะอัปเดตมันจะแบบเพชรซิมทุกคนมี Basket League เข้ามามี Fantasy Zone ใหม่เข้ามาโอ้ limited เทคนิค limited ฮิว basket zone เพกแล้วก็มี slam dunk อือมีสั้นเอ่อ calendar มี new yeet reward มี boost yeet yeet boost fantasy เพกเอกแล้วก็คูณห้า time trial มีแพ็ค exclusive ใหม่ที่เป็นเอ่อ gold card pack โดนอ่ะแล้วก็ exclusive cosmic อ่ะมีประมาณนี้ขอดู exclusive ก่อนดิโอเคจะมีโบอือฮึอันนี้ exclusive ใหม่อ่าเอ้ยคุณคุณแต่ว่าเป็นวงกลมใช่ไหมรีเมคเงี้ยโอเคมี slam dunk สองอย่างแป๊บหนึ่งนะอันนี้เป็น card pack โอเคมีประมาณนี้อ่ะขอดูเออ Fantasy World ก่อนแล้วกันแป๊บหนึ่งมีเข้ามาทั้งหมดห้าโซนทุกคนเอาเข้ามาเลยครับโอ้โหมาอัปเดตแต่ละทีนี่โคตรกระตุกเลยเอาตรงๆอ่ะเปิดมาเลยครับพี่น้องอือฮึโอเคเปิดมาพันห้าไม่เปิดได้เลยเหรออันนี้สี่พันอ่ะฟาร์มไปยาวๆทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่โอเค booster เรียบร้อยใช้ระเบิดเลยแล้วกันแล้วก็สุ่มไข่อ่ะสุ่มมาสองฟองอ่ะเปิดมาเลยครับ สี่พัน area ต่อไปคือใช้เงิน แปดพันอ่ะฟาร์มไปยาวๆเหมือนเดิมทุกคนอ่ะเปิดไข่หน่อยอุ้ย rainbow สวยอ่ะเปิดมา แปดพัน area ต่อไปคือใช้เงิน สองหมื่น easy ทุกคนไม่ยากอ่ะเปิดนี่มาอืมสองฟองโอเคอันนี้คืออะไรอ่ะ potion ใช้ gem ซื้อเหรอมีอะไรบ้างอ่ะน่าจะเหมือนเดิมแหละมั้งโอเคเปิดมา สองหมื่น ตันยังโอเคตันแล้วไปทุกคนไป slam dunk กันดีกว่าประเด็นคือพี่ได้ขายตัวละครในเจ้าเอ๋ยไอ้นั่นไปแล้วว่ะไอฮิปโปเมลอนทุกคนแป๊บหนึ่งนะอันนี้คือใช้เงินอ่ะ สามพัน เปิดมาเลยแล้วก็นี่ สี่พัน เปิดมาอ่ะ หกพัน เปิดมาอีกโอเคมีแค่นี้เหรอทีม top top team เอ่อเดี๋ยวนะ top team โอ้โหสี่คนหมายถึงว่าสี่คนเออในทีมเนี่ยรวมกันให้มันได้มากที่สุดใช่ไหมถ้าสมมติเราติดอันดับเราจะได้อะไรอันนี้อินไว้ติดอันดับอันดับหนึ่งคือได้กล่อง gift หนึ่งหมายถึงว่าเออในทีมนั้นทั้งสี่คนคือได้เทคนิคหนึ่งตัวกับเออฮิวอีกสองตัวใช่ไหมกับเออกล่อง gift หนึ่งประมาณนี้เหรอโอ้โหแล้วประเด็นคืออืมมีทีมละหนึ่งเทพจัดๆแล้วเราสามารถเออเข้าได้ไหมอ่ะหรือว่ามันมีแบบอินไว้ที่เป็นสาธารณะไหม public อะไรเงี้ยไม่มีเลยเหรอโอ้แย่ป่ะแล้วก็ตรงนี้เหมือนจะเป็นที่อัปเกรดทุกคนอัปเกรดใหม่อืมพี่อัปเกรดไปแล้วช่องหนึ่งสามารถลดเกรดได้อันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ มีอัปเกรดไข่สเต็งลูกออฟอือฮึยีดคิริคอลกับเออติ๊กช็อตประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะเป็นของฟรีเหมือนจะเป็น quest ทุกคนก็คือให้เรายีด critical ทั้งหมดสิบครั้งเพื่อได้รับเออกล่อง gift หนึ่งกล่องคือกล่องอะไรเอ่ยน่าสนใจมีทั้งหมดเจ็ดวันโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่เออ เอ เอฟ เค ชูไปสักแป๊บเหมือนกันพี่อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้กล่องนั้นมันคืออะไรอ่ะไปทุกคน เอ เอฟ เค ยาวๆได้เลยไป อ่ะครบหรือยังวะขาดอีกสามรอบอ้อ อีกแค่สามรอบเท่านั้น เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บของก่อนอ่าฮะแป๊บนึงอ่ะเก็บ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 มาเก็บมาเก็บมาอันนี้สร้างทีมคืออืมเดี๋ยวนะพี่สร้างทีมก่อนอ่ะอ่ะสร้างมา edit invite อ๋อคือมันไม่สามารถปรับเป็นอ่าสาธารณะได้ใช่ไหมน่าใช่ทุกคนเพราะว่าเออมัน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 มีแค่นี้อ่ะแป๊บนึงเก็บก่อนเราขาดคิดเข้าอีกสามอัปเกรดเพกหน่อยอ่ะอัปเกรดไข่มีอะไรเข้ามาไหมโอเคตัวนี้ไม่ตัวเดิมเนี่ย เฮ้ยเอาเอาไม่ใช่นี่ตัวใหม่เจ้ายูนิคอร์นโอเค อ่ะไปทุกคนเหลือสามรอบไปเดี๋ยวพี่ เอฟ เค สักแป๊บนึง โอเคทุกคนก็คือตอนนี้พี่ทำการเคลมไปที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ลืมอัดคือมันได้สองที่มันเป็นเอ่อมัน <laughs> แค่เป็นรองเท้าเฉยๆอ่ะนึกว่าจะเป็นของดีอืมอ่ะโอเคทุกคนประมาณนี้งั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สุมิไม่ได้ฮะ